อาการปวดหลังปวดเอวเกิดจากกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังมันตึงมันเกร็งเราจะนวดคลายกล้ามเนื้อได้แบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราทำคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆแบบนี้สม่ำเสมอนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการเคล็ดลับลดปวดนะครับในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังปวดเอวแบบนี้นะครับถ้าเรามีคนไข้อยู่ที่บ้านเป็นญาติเป็นอะไรอย่างนี้เราอยากจะรักษาให้เราอยากจะช่วยนวดคลายกล้ามเนื้อให้คนไข้เราจะนวดกันแบบไหนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการนวดให้นะครับ อาการปวดหลังปวดเอวนะครับหลังที่ว่านี่คือหลังส่วนล่างเนาะก็คือปวดที่บริเวณนี้นะครับถ้าหลังส่วนบนพวกนี้ยังไม่ใช่นะเราจะเน้นหลังส่วนล่างเลยนะครับอาการปวดหลังพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาจากกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังเนี่ยมันเกร็งมันตึงครับซึ่งกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังเนี่ยจะมีอยู่หลายมัดด้วยกันนะครับดังนั้นวิธีการนวดเดี๋ยวมาดูวิธีกันนะครับสำหรับวิธีการนวดนะครับให้เรานะใช้มือนะจับไปที่ข้างสะโพกตรงนี้มันจะจับไปเจอเชิงกรานแบบนี้นะครับแล้วลูบขึ้นมาในลักษณะนี้นะนี่แบบนี้มันก็จะเป็นบริเวณของกระดูก iliac crest หรือกระดูกเชิงกรานทั้งหมดนะครับแล้วข้างบนเนี้ยมันจะเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมดเลยนะครับทีนี้วิธีการนวดทำแบบนี้นะก็เอามือนะครับลูบมาปุ๊บเสร็จเห็นไหมฮะมือผมจะจับอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใช้มือนะครับกดไปที่กล้ามเนื้อทางด้านข้างกระดูกสันหลังเนาะกระดูกสันหลังจะยาวขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมเราก็กดลงไปด้านข้างแบบนี้นะครับกดลงตรงๆแบบนี้เลย นะฮะ กดคลึงคลายคลึงแล้วคลายแบบนี้แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไล่ออกมานะครับเมื่อกี้ชิดเราก็ขยับออกมาสักนิ้วหนึ่งนะนิ้วหนึ่งขยับออกมาแค่นั้นเองนะครับแล้วก็นวดทั้งสองข้างซ้ายขวาด้วยนะครับ พวกนี้มันก็จะคลายกล้ามเนื้อที่บริเวณหลังได้เยอะแล้วนะครับ ไล่นวดนะครับ 3-5 รอบนะครับจากในออกนอก จากในข้างล่างขึ้นบนนะครับ แบบนี้ไล่ไปไล่มานะครับ ถ้าใครที่แบบว่านิ้วไม่แข็งเราจะใช้อะไรนวดดีเราก็ใช้อุ้งมือเหมือนเดิมนะครับกดลงไปนะครับลงตรงๆแบบนี้ ตรงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้ กดลงแล้วก็ฉีกออกกดลงแล้วดันออกแบบนี้นะครับทางด้านนี้เหมือนกันนะครับเรานวดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเนาะถึงจะปวดข้างเดียวก็เน้นข้างที่มีอาการปวดแต่ว่าข้างที่ไม่มีอาการปวดแล้วก็นวดคลายได้เราดันได้นะครับเสร็จแล้วเนาะ ให้ครบทั้งสองข้างสมมติเคสนี้เขาจะปวดข้างขวาเราก็จะเน้นข้างขวา เราอยู่ฝั่งไหนเราก็นวดฝั่งนั้นนะครับเรานวดข้ามแบบนี้อาจจะไม่ถนัดเราต้องไปยืนอีกฝั่งหนึ่งพอดีเดี๋ยวมันจะบังกล้องผมเลยนวดแบบนี้ให้ดูแต่เวลาไปนวดฝั่งนู้นก็ใช้เป็นนิ้วลง นะฮะหาจุดตึงที่บริเวณ กล้ามเนื้อเลยนะครับว่ามันบริเวณไหน ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราเจอจุดที่มันแบบเกร็งตึงมากๆเราจะใช้อะไรใช้ศอกได้ครับ กดคลึงได้แบบนี้วาง1 2 3 4 5ผ่อน1 2 3 4 5ผ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ นะครับ แล้วก็ไล่ไปนะครับให้ทั่วเนาะเสร็จแล้วนะครับทางด้านข้างเราจะกดทางด้านข้างในลักษณะนี้นะกดแบบนี้นะครับวิธีการก็ใช้มือ กดเข้าไป เข้าหาตัวกระดูกสันหลัง แบบนี้นะครับมันจะได้อีกกลุ่มกล้ามเนื้อหนึ่งนะครับ แบบนี้ครับ นอกเหนือจากการกดลงไปตรงๆแล้วกดทางด้านข้างในลักษณะนี้ด้วย ประมาณนี้นะครับทีนี้เราจะคลายกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นแล้วก็ยืดโดยการ ให้พับเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ใช้มือนะจับที่หน้าขาแล้วอีกมือหนึ่งจับที่บริเวณเชิงกรานแล้วยกขาขึ้น ยืดที่บริเวณทางด้านหน้าด้วยนะครับแบบนี้ ยืดทางด้านหน้าแบบนี้ ยืดทางด้านหน้านะครับ ก็ยกให้สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าใครไม่ไหว เอาขาวาง ก็ใช้มือพับขาแบบนี้ก็จะตึงมากขึ้นแค่นี้เองค้างไว้ นับ1ถึง5แล้วผ่อนนะครับแล้วก็ขยับ1 2 3 4 5แล้วผ่อนนะครับ มันจะยืดทางด้านหน้าขาด้วยแล้วก็ยืดที่บริเวณหน้าหลังส่วนหน้าด้วยนะครับ เราทำทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับจะช่วยได้เยอะนะครับ บริเวณเชิงกรานอีกกลุ่มนึงเนี่ยใกล้ๆกับตัวก้นกบเนี่ยเราเอามือวางที่ก้นกบแล้วก็ยืดตรงนี้ได้นะครับ บิดขาออกหมุนขาออกแล้วก็ยืดมันจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อนะครับ ที่บริเวณสะโพกถ้ากรณีที่มีอาการปวดหลังร้าวลงสะโพกด้วยก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ข้างนี้เป็นไงข้างนี้เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลย ต่อไปนะครับพอเรานวดคลายกล้ามเนื้อเสร็จแล้วเนาะสิ่งที่เราควรจะต้องให้คนไข้เขาทำด้วยก็คือให้คนไข้เขาออกกำลังกายท่านี้ครับให้คนไข้เอามือวางไว้หน้าบริเวณใบหน้าแบบเนี้ยแล้วก็วางแล้วก็ดันขึ้นมา โอเคดันขึ้นมาในลักษณะนี้ถ้าเขาดันได้สุดจะดีนะครับถ้าดันไม่ได้สุดไม่เป็นไรนะเอาเท่าที่ได้ดันค้างไว้นับ1ถึง5แล้วก็วางลงช้าๆนะครับหรือจะได้แค่ ข้อศอกนิดเดียวก็ไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นสุดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่ได้เนาะ นะฮะทีนี้ถ้าเราจะช่วยเขาให้มันตึงมากขึ้นเราก็ใช้มือนะ ดูนะให้คนไข้นอนราบก่อนเราใช้มือวางลงไปตรงนี้แล้วให้คนไข้ดันขึ้นมา แบบนี้นะครับแล้ววาง ดันขึ้นแบบนี้ วางนะคนไข้ทำประมาณสัก 3-5 รอบถ้าทำไหว10 รอบเลยนะครับ แล้วก็วางแบบนี้นะครับก็จะช่วยทำให้กล้ามเนื้อที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยมันคลายได้มากขึ้นครับ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเราอย่างเสมอมานะครับสำหรับท่านที่สนใจวิธีการรักษาวิธีการดูแลตัวเองหรือว่าวิธีการดูแลคนในครอบครัวท่านสามารถติดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือว่า TikTok นะครับโดยพิมพ์ค้นหาชื่อว่าบัณฑิตกายภาพนะครับส่วนทาง YouTube Channel ท่านสามารถพิมพ์หาชื่อว่าบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกสำหรับท่านที่ใช้ LINE เป็นประจำนะครับท่านก็สามารถจะค้นหาพวกเราได้ใน LINE VOOM นะครับโดยใส่คำว่าแอดนะครับใส่ at sign นะครับบัณฑิต Physio ครับเพียงเท่านี้ท่านก็สามารถติดตามพวกเราได้โดยที่ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ตลอดไปเลยครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ